ถามความรู้สึกคุณแม่แน่ ตั้งแต่มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนี่ย รู้สึกมันดี มีรายได้ดีกว่าเฮ็ดนาซื่อๆบ่ครับ
ก็ดีอยู่จ้ะ
ครับ
มีอยู่มีกินมีได้ใช้ได้กินได้
ครับ ครับอืม
ขายได้เงินซื้อกับข้าวแหน่แต่ส่วนมาก มันสิบ่ได้ซื้อกับข้าวมันสิมีทุกอย่างในสวนเจ้าของ
อ๋อของเฮามีซุอย่างแล้ว
จ้ะ
แทบสิบ่ได้ใช้เงินเลยว่าซั่นเถาะคือ
จ้ะ เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดนานำเฮ็ดจั่งซี้นำเฮาก็
บ่ยากลูกยากหลานเลย
มันมันสบายใจนะ
อืม ครับมีรายได้ตลอด
เฮาเมื่อยเฮาก็เซาปีที่แล้ว
เห็นบางคนเพิ่นบ่กล้าเฮ็ดเกษตรผสมผสานเสียดายที่เฮ็ดนาจังซี่เนาะ
<laughs>
คุณแม่คิดจั่งใดถึงกล้าถึงได้ตัดสินใจเฮ็ดจังซี่ครับ
โอ้ยเขาได้ฮอดอันอันทุ่งนาโมเดลอิหยังนั่นแต่บ่เอาเพราะว่าเฮาเฮ็ด
อ๋อ
ไปจั่งซี้ได้หลายแล้ว
ครับ
เฮาสิเอาจั่งซั้นอีกมันบ่ไหวแล้วเพราะว่าเฮาเฮ็ดของไว้หลายเขาสิมารื้อของเฮาก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ไปเลย
อ๋อ อ๋อ ถ้าเขามาขุดมาหยังให้เราต้องเริ่มต้นใหม่เนาะ
ธรรมชาติ แม่น
ของมันมีงามอยู่แล้วมีครบอยู่แล้ว
ก็เฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้มาตลอด
ครับ อ๋อครับ
แต่บ่แม่นแค่สี่ห้าปีเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วโอ้ครับสุดยอด
จ้ะ อัน
Esan Thailand สวัสดีครับวันนี้ Esan Thailand จะพามาชม ไร่นาผสมผสานครับ ซึ่ง สถานที่แห่งนี้โอ้ค่อนข้างจะอยู่ไกลครับออกมาจากหมู่บ้านไกลพอสมควรครับอยู่ลึกๆกลางทุ่งนาเลยครับไม่คิดว่าจะมีสถานที่ สวยๆ ทำไร่นาผสมผสานปลูก หลายอย่างครับ เดี๋ยวจะพามาชมครับเดี๋ยวจะพาไปพบกับเจ้าของสถานที่แห่งนี้กันครับ โอ้นี่ครับที่เห็นนี่ครับ เป็นพลูครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสถานที่แห่งเลยครับ อ่าสวัสดีครับซื้อหยังครับ
สวัสดีค่ะ สุยโมนแปลงครับ
สุวิมลแปลงทัพครับเฮ็ดสวนผสมผสานมาโดนหรือยังครับ
โดนละจ้าสี่ห้าปีละจ้า
โอ้สี่ห้าปีแล้วอ๋อครับแต่ก่อนที่มองนี่เป็น เป็นที่หน้าหมดเลยบ่ครับ
เป็นทุ่ง จ้าเป็นทุ่งนา
ตรงหน้าแล้วก็ เอ้ยแล้วขุดสูงๆจังสี่เอาดินมาจากไสครับ
เอามาจากสระอัน
อ๋อขุดสาขุดสาจากหน่วยครับ
ชุดสระนี่สระ สระสองหน่วยหน่วยหนุนกับหน่วยหนึ่ง
หน่วยโอ้สองหน่วย
จ้า
อ๋อ นี่กำลังเก็บผู้อยู่บ่ครับ
จ้า
โอ้ผู้ยางงามเลย ปลูกมาโดนแล้วยังครับผู้นี่
ปลูกได้ปีหนึ่งแหละปีหนึ่งเต็มพอดีเลย
โอ้งามๆเลยนะครับ นี่มีออเดอร์บ่ครับ มีคนสั่งไว้
เอาไปขายน้ำบ้านจ้ะ
อ๋อ ไปขายน้ำบ้าน เก็บขายซุมื้อ
อาทิตย์ละเทือจ้ะ
อ๋อ เก็บอาทิตย์ละเทื่อ เก็บเทื่อหนึงนี่ขายได้หลายปานใดครับ ขอถามแหน่
กะประมาณสามสี่ร้อยล่ะจ้ะ
โอ้สามสี่ร้อยเฉพาะผู้นี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
จังอื่นอีก โอ
อย่างอื่นกะผลไม้ตามฤดูกาลพุ่นละ
้ ครับ
คือจังแก้วมังกรกับบักเขียบจังซี่น่ะ
อ๋อ มีแก้วมังกรมีหยังนำโอ้
อืม
หลาย เฉพาะผู้นี้ลงหลายปานใดครับ จักจัก จักเสา
ลงเสาไว้ประมาณร้อยเสาแต่ว่าปลูกบ่ทันเต็ม
ร้อยเสา
จ้ะ
โอ้ นี่ครับ ดูงามๆเลยครับ
ปลูกบ่ทันเต็ม
เป็นพลูกินหมากครับ
ปลูกไปเรื่อยๆ
ร้อยเสา ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
โอ้ย งามคักเลย
ห่อพันธุ์ไว้เจ้าของนี่ห่อสิ
อ๋อ ใส่ๆครับเฮ็ดจังใดพันธุ์
นี่พัน
อ๋อ คือจัง ตอนบ่ครับหรือจังใดก็เอิ้นจังใด
ห่อพันธุ์ไว้ จ้าเอากาบบักพร้าว
กาบมะพร้าวมะฮอต้องขูดขูดน้ำบ่ครับ
จ้า บักพร้าวที่ว่ามันบดแล้วแล้วก็เอามาห่อใส่ถุงแล้วก็ห่อไว้ให้มันออกหากแล้วก็เอาออกไปปลูก
ครับ ไอ้ก่อนสิเฮาสิห่อนี่เฮ็ดจังใดก่อนครับ
ต้องเอาอันบักพร้าวมุนๆนี่แช่น้ำไว้ก่อน
ครับ บ่ไอ้ตัวการการที่สิห่อนี่เฮาต้องตัดบ่
บ่บ่ต้องตัดห่อ
เอาบ่ต้องตัดห่อเลย
เราต้องห่อหม้องนี้นี่หม้องที่เป็นอัน
เป็นคอมัน
หากออกเป็นขอ
เป็นคอหม้องที่เป็นราก
เป็นขอมีหากออก
แล้วเฮาก็ห่อเลย
บัดนี้หากมันก็สิออกนี่
อ๋อบ่
หากมันก็สิออก
บ่ต้องตัดบ่ต้องขูดหยังเลย
หากมันสิออกเราก็สิตัดมันนี่แล้วก็เอาไปปลูกเลย
อ๋อครับ ไอ้ที่เฮาสิห่อนี่หม้องนี้บ่ต้องตัดบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
บ่ตัดแต่ถุงออกอะเราก็ฝังเลย
อ๋อ สวมเลย
จ้า
อ๋อ โอ้ย ง่ายเนาะ อ๋อ ขยายพันธุ์จังซี่เอง ครับ ใส่ครับ มีปลูกหยังแหน่พายางเบิ่งแหน่ครับ
กะมีแก้วมังกรแค่นี้แหละปลูกของ
เอ้า อ๋อ
กินเจ้าของอยากกินหยังก็ปลูกไว้
เนี่ยครับ โอ้ แก้วมังกรคืองามแท้ อันนี้ลงได้ดนปานใดแล้วครับ
แก้วมังกรนี่ปลูก อันนี้ปลูกได้ประมาณสามปีแล้วอันนี้พ่วมปลูกได้
สามปี
ปีหนึ่ง
อ๋ออันนี้ขยายลงไหม
เออยี่สิบต้นไปพุ่นแหละปลูกใหม่
ครับโอ้นู่นครับ รอบสระเลย รอบรอบขอบสระพุ่นเลย
อืม
ไปพายางน้ำหนาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับ ดูข้างหลังตรงนี้แก้วมังกรยาวเฟ้ยถึงนู่นเลยครับ ไอ้นี่เพิ่งขยายใหม่ ไอ้นี่แก้วมังกรเป็นพันธุ์หยังครับ
พันธุ์สีแดงจ้ะ
อู้สีแดง
จ้ะ
ไอ้เนื้อข้างในสีหยังครับ
สีแดงสีม่วงออกม่วงม่วงแน่แดงแดง
ออกม่วงม่วงแดงแดงๆ
จ้ะ
อ๋อโอ้พันธุ์นี่แสบตัวเนาะ
พันธุ์สีแดง จ้ะ
พันธุ์นี่ตัว ขายได้ราคาดีคนนิยมหลาย โอ้ นี่น้ำสระนี่น้ำจากธรรมชาติบ่ครับ
จ้ะ
เคย
ของอันน้ำน้ำจากสระพุ่นสูบมาใส่สระพี่เอาไว้หดผัก
เคยบกหลายปานใดครับ สูบมาใส่ซะพี่อ๋อ
เออเพราะว่าอันนั้นต้องเปิดโซลาร์เซลล์ลงมันก็ใส่โซลาร์เซลล์
อ๋อมีติดแผงโซลาร์เซลล์จักแผงครับ
จ้ะ สองแผงจ้ะ
อ๋อแสดงว่าหน้าหน้าหน้าฮ้อนนี่ครับมีน้ำใส่ตลอด
จ้ะ
อ๋อมีแผงโซลาร์เซลล์อ๋อนี่ครับวิธีปลูกแก้วมังกรนี่ปลูกจังไดครับแม่บอกแน่บอกวิธีแน่เพื่อไผยังบ่ทันฮู้
กัด ตัดกิ่งมันก็ถมเลย
วิธี ตัดกิ่งแล้วถมเลย
สั่งเสามาสั่งเสามาให้เขาเจาะรูให้ก็สั่งเหล็กมา
อ๋อนี่ ใส่ใส่เหล็กเจาะรูจังซี่
จ้าก็ฝังเลย
เรา เราเราต้องเอาอิหยังรองพื้นบ่ครับ
มัด บ่เอาเอาแกบ
เอาแกบ
เอาแกบกับปุ๋ยขี้งัว
ครับบ่ต้องใส่ปุ๋ยหยังเลยใส่แต่ปุ๋ยธรรมชาติอย่างเดียว
จ้า จ้าขี้งัว
ปุ๋ยคอก
จ้า
ครับอ๋อ
แล้วก็มัดให้มันขึ้นเวลามันออกจังซี่เขาก็มัดให้มันขึ้นมันเข้าไปน้ำล้อรถนี่ไงมันก็สิแบะออก
ครับ อ๋อมันสิขึ้นเอง อ๋อครับจั่งซี้เองโอ้นี่ครับกำลังขยายเยอะเลย
นี่พวกปลูกได้แค่นี้แหละบักเขียบสร้างปีกับพ่อมปลูก
สวย อ๋อเพิ่งปลูกลงมาเขียบนำ
ปลูกหญ้าน้ำปลูกหญ้าให้งัวน้ำ
ครับเลี้ยงงัวหลายบ่ครับ
งัวประมาณเจ็ดแปดตัว
วู้เจ็ดแปดตัว
อยู่ในคอกกันเด้
โอ้ที่เห็นอยู่ในคอกเนาะ
จ้า
โอ้เลี้ยงงัวหลายเนาะ
อันนี้ก็กล้วย
ไอ้นี่เป็นกล้วยหยังครับ
กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยเปลือกบาง
อ๋อน้ำว้าพันเตี้ยเปลือกบาง
พร้อมปลูก อืม
อืมครับโอ้นี่ติดหน่วยแล้วตัวนี่
อืม
อ๋อนี่นี่ครับ
กล้วยน้ำว้าพันเตี้ย
ออกลูกแล้ว อ๋อน้ำว้าพันเตี้ย
ตัดไปหมู่ว่านก้อน
อ๋อนี่เปลือกบางครับโอ้กำลังขึ้นงามเลยเนาะปลูกหลายอยู่
โอ้ยก็ปลูกหญ้าให้งัวนั่น
เอาพันธุ์มาจากไสครับกล้วยเนี่ย
เอาตามบ้านนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อของบ้านบ้านเฮานี่เนาะ
เอาแม่เขาก็ได้มาแต่เกษตรนี่
อ๋อครับโอ้นี่หน่วยใหญ่เนาะสมบูรณ์เนาะ
กล้วยพันเตี้ย
โอ้
หดน้ำใส่ปุ๋ยคอก
เนี่ยครับ สมบูรณ์มากลูกใหญ่ลูกโตมากเลยครับดูดูเนี่ยครับลูกต้นเตี้ยแค่นี้เองครับไม่ได้สูงเลยเนี่ยครับดูดูนี่มือผมเนี่ยครึ่งตัว <laughs> โอ้โหเตี้ยนิดเดียวเองโอ้สุดยอดมากเลยครับนี่ครับ
มองกระปุกหญ้า
ที่ทั้งหมดจักไร่ครับคุณแม่
ยี่สิบไร่จ้ะ
ยี่สิบไร่อ๋อแบ่งที่เฮ็ดผสมผสานนี่จักไร่
เจ็ดไร่อันนี้เจ็ดไร่นี่ตั้งแต่ริมนั่น
อ๋อเฉพาะเฮ็ดผสมผสานนี่เจ็ดไร่
อืมเจ็ดไร่
นอกนั้นก็เฮ็ดนา
จ้ะเอาไปข้างหน้า
ปกติ อ๋อสระนี่ขุดเองบ่คุณแม่หรือว่าของ
ของโครงการจ้ะ
ของโครงการไอ้สองพันห้านั่นบ่
จ้ะ
อ๋อ
อันนั้นขุดเองสระอันนั้นขุดเองสระเก่าอันนี้สระใหม่ของโครงการ
อ๋อสระใหม่โครงการสระเก่านี่ขุดเอง
จ้ะ
โอ้ปลูกหญ้าก็หลายคือกันเนาะปลูกยังว่าคือเลี้ยงงัวหลายโตเนาะ
โอ้ยคนเลี้ยงงัวเนาะ
ครับ
เลี้ยงงัวได้ได้ปุ๋ยใส่ของแล้วก็
อ๋อ ครับ
ปลูกหญ้าให้มันกินจังซี่นะ
ครับ
มองนี่ก็ปลูกบัก
ปลูกพริกปลูกหยังเนาะ
พอได้กิน
ครับอ๋อ
พอได้กินเจ้าของ
ครับ
อืม
ของคุณแม่นี่เฮ็ดแบบอินทรีย์เลยบ่ครับ
จ้า
บ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย
บ่ใส่ปุ๋ยคอกคอกอย่างเดียว
เอาแค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว โอ้ดีครับดีดี ลงไม้หยังแน่ครับ ตามกันเทนา
ไอ้ต้นไอ้หยังก็ไอ้ เขาเอิ้นแค่แค่หน้า
อ๋อแค่หน้า
จ้ะ
ครับ
ต้นแค่หน้า
ต้นกล้วยนี่หลายคักเลยเนาะ
อืม
แล้วกล้วยนี่ปลูกหลายๆนี่เอาไปขายใส่กันคุณแม่
ก็ขายนำบ้านแน่เขาเขามาสั่งแน่มาเอาแน่สิ
ขายน้ำบานเฮานี่ครับ อ๋อ ก็คือ เบิ่งแล้วลักษณะคือสิมีขายตลอดเนาะ
จ้ะขายตลอด
อ๋อมีรายได้ตลอด
อาทิตย์ก่อนก็ตัดไปนี่อาทิตย์นี้ก็ตัดไปอีกแล้วสองเครือ
ดีดี อ๋อครับ
แล้วไปเที่ยวเหรอเอ๋
คือ เขามาสั่งเองนำมาเอาเองนำ
ไปขอกู
อืม เนี่ยครับเยอะเลยครับ โอ้โห
มองนี่ปกติก็ปลูกพริกแต่ว่าตัดออกสิลงภู
อ๋อแถวนี้ป่ะครับ
จ้ะสิลงภู
ปกติจะลงพริกลงหยังอันนี้จะ
จ้ะ
ขยายผู้ออกมาอีก
จ้ะ
เนี่ยครับเขาจะขยายผู้ออกมาถึงยาวถึงนี่แสดงว่าผู้ในรายได้ดีเนาะแม่
กะได้ขายรายได้ดีอยู่ขายนำบ้าน
เป็นเป็นรายได้เป็นรายวันเลยป่ะครับ
จ้ะเป็นรายอาทิตย์เป็นอาทิตย์
อืม อ๋อเป็นอาทิตย์
จ้ะ
ตัดอาทิตย์ละเทือ
จ้ะ
ครับ แล้วรายวันเนี่ยคุณแม่รายได้จากไหนจากไสแหน่ครับเป็นรายวัน
โอ้ยกับปลูก
ปลูกผักปลูกหยังนี่บ่
ผู้ปลูกผักขายนี่แหละ
อ๋อปลูกผักสวนครัว
อืม
พวกกล้วยนี่ก็ได้ขายเรื่อยๆครับ
เขาอยากกินหยังเขาก็ปลูกอันนั้นนะก็มันก็
อ
ขึ้นเกิดขึ้นืมาจังซี่นะ
ม ครับเขาก็เหลือกินก็ได้ขายได้แบ่งปันได้ขายนำ
เออ แมน อันนี้ก็กระท้อนเขาก็ปลูก
โอ้ กระท้อนโอ้ลูกหน่วยใหญ่ตัวนี้
ก็อยากกิน กระท้อนปุยฝ้ายอันนี้
หน่วยหลายอยู่แม่ อ๋อ
มีอยู่ต้นเดียว
โอ้นี่ หน่วยหลายตัวนี่ อ๋อนี่ห่อไว้เนาะ โอ้ดกดกครับกระท้อน ก็เขาเอิ้นกระท้อนพันธุ์อิหยังก็
ปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายอ๋อ กระท้อนปุยฝ้ายครับโอ้ดกขนาดเลยครับ อันเต็มเลยครับถ้าปีก็มีมะม่วง
อันนั้นบักม่วงเขียวเสวย
โอ้
บักม่วงนี่มันกะ <laughs> บักม่วงลูกไหม
โห ต้นน้อยๆปลูกจักปีครับนี่ออกหน่วยล่ะ
ปลูกได้สองปีนี่ออกหน่วย
สองปีโอ้เริ่มออกหน่วยแล้วเขียวเสวย
บักม่วง บักม่วงเขียวเสวยใหญ่เขาแจกมา
อ๋อเขียวเสวยไง
จ้ะ
โอ้ครับ
อันนี้กับพวกปลูก <laughs> อ่า
อินทผลัม เป็นเนื้อเยื่อหรือว่าเอาเม็ดครับ
เป็นเอาไปตัดเอาต้นมันนำเขาจ้ะ
อ๋อ
นำสวนเขาอันนี้เขาก็สิซื้อมาแหละซื้อมาหลายต้นอยู่
ครับ อืมก็ขอแบ่งเขามา
แต่บ่บ่ได้เพาะเม็ดดอกไปซื้อมาแล้วก็
ครับ
หลายแต่เขาไปตัดเอาน้ำมูเขา
อ๋อครับก็เลยมาปลูกปลูกนี่ลงได้โดนปันไดแล้วครับ
อันนี้พวกปลูกปีนี้เองนี่
อ๋อปีเดียวป่ะครับเนี่ย
จ้า
โอ้งามเนาะขึ้นไป อ๋อปกติในข้างนี่ปลูกหยังบวบหรือหยังครับ
ปลูกบวบ
<laughs> อ๋อบวบ
จ้า
ช่วงนี้ก็หมดแล้วเนาะ โอ้นี่ครับน้อยนามะเขียบ ก็ลงหลายตาม เขตมุมเนตลงเต็มเลยเนาะทุกพื้นที่เลย
จ้าประมาณ
โอ้นี่ครับ
สิบสามสิบต้น
เป็นน้อยนาทั้งนั้นเลยครับ โอ้ นี่ช่วงออกลูกออกหยังกับพ่อเทินขายเนาะ <laughs> บ่อึดแนวขายโอ้
กำลังไง
ครับนี่ครับติดลูกแล้วนี่ โอ้นี่ครับครับนี่นี่เห็นไหม ติดลูกแล้ว นี่ครับโอ้โหอุ้ยดกเนาะ
อืม
อู้
กำลังออก
กำลังออกหลายตัวนี่
จ้ะ
ยังดกเลยครับนั่นน่ะ โอ้เป็นน้อยนา เขาเอิ้นมะเขียบพันธุ์นี่ยังครับ
บักเขียบหนังจ้ะ
มะเขียบหนังอ๋อ ครับโอ้ เนี่ยครับยังมีกล้วยอยู่ คนละฝั่งฝั่งนี้กล้วยฝั่งนี้น้อยนา นี่มีแซมแก้วมังกร โอ้ ครับ
อันนี้ต้นบักสมอ
ส้มมอ
ต้นบักสมอ
อ๋อโอ้หาอย่างเนาะส้มหมุยเนาะ
ปลูกได้สามสี่ต้น
ส้มมอ ครับ
แค่มีต้นหนึ่ง
อ๋อครับ
เริ่มปลูกได้หลายปีแล้ว
ครับแสดงว่าเขาโตยากเนาะโตซ่า
มัน
อืม
มันใหญ่ซ่าพวกอันนี้อะอายุมันยาว
ครับ ครับนี่โอ้มีทุกอย่างฝรั่งก็มีอันนี้ฝรั่งพันธุ์นี่ยังครับ
ฝรั่งนี่กับลูกชาย พันธุ์ธรรมดาบ้าน้เฮานี่แหละ
โอ ดก บ้านเฮาธรรมดา
จ้า
บ่ฮอซ้ำ <laughs> อ๋อนี่ฮออยู่
บ่ พออยู่หอบ่ทัน
ฮอบ่ทันเนาะ <laughs> โอ้อุ้ย มะนาวพันธุ์หยังแม่คือดกแท้
มะนาวแป้นจ้ะเปลือก้บาง
โอ แป้นเปลือกบาง
อืม
ต้นน้อยๆนี่เนาะ โอ้ยดูครับดกดกดกอย่างดกเลยครับโอ้โห
ก็มีแค่นี้แหละ
แป้นเปลือกบางโอ้โห
อันนี้ก็มีนัวพื้นนี่
อ๋อเหรอครับ
เออ
ขมิ้นหัวคืน
อืม
โอ้ปลูกไว้หลายอยู่เนาะ งามๆเลยเนาะ
บ่ให้พื้นที่ว่างเลย
ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์
ปลูกไว้แล้วก็ ขุดขุด
ทุกตารางนิ้วเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ครับ
ขุดเอาไปแล้วก็เอาไปตากแห้งแล้วก็ปั่นขายน้ำบาน
อ๋อครับ
ก็มีคนซื้ออยู่
อืม
ก็มีคนใส่อยู่
ครับ โอ้นี่ มักซิดานี่ก็หลายเนาะ
อืม
แก้วมังกรมักซิดาโอ้ งามๆเลยครับ เฮ็ดมาหาปีนี่ เป็นจังไดแน่แม่รายได้อิหยังนี่ดีบ่ดีกว่า
กับพ่อกับพ่อได้กินเนาะ
ดีกว่าเฮ็ดนาอยู่ซื่อๆบ่ครับ
แม่น
คือ
เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดนานำเฮ็ดจั่งซี้นำเฮาก็
บ่ยากลูกยากหลานเลย
มันมันสบายใจนะ
อืม ครับมีรายได้ตลอด
เฮาเมื่อยเฮาก็เซาเฮาปลูกหญ้าเฮาก็มีเครื่องสี
อันนี้มะขาม
อ๋อครับ
เครื่องสีหญ้านี่
ครับมีเครื่องสีหญ้ามีหยังพร้อม
อะมีอันนาบักขามป้อมกะเก็บบักขามป้อมขาย
ครับ อ๋อคือเฮ็ดจั่งซี้มันมีอยู่มีกินมีขายตลอด
จ้า
ครับ ดีกว่าเฮ็ดนาซื่อๆเนาะ
หน้านี้ก็มีอันผลไม้ตามฤดูกาลพวก
ครับ
แก้วมังกรกับบักเขียบบักม่วงแต่บักม่วงบ่ค่อยได้ขาย
อืม ครับ
อืม
โอ้ดีดีครับ
มันมีแต่มะขามป้อม
ครับ
ผ่านจากมะขามป้อมมากอะมีอันแก้วมังกรกับบักเขียบ
อ๋อคือมันสิออก
ม่วง
มันสิออกไล่กันออกแล้วก็มีให้เฮาก็มีขายตลอด
แมน จ้า
โอ้ครับ ดีดีขนาดมะม่วงนี่ก็หลายเนาะ
บักม่วงนี่โชคอันนั้น
โชคอนันต์โอ้ยังดกเลยครับ โชคอนันต์
นี่เก็บ
เนี่ยครับ
เก็บ ไปบ่มไปกวนหมดเลยนี่ดกกว่านี้อีก
อ๋อเอาเอาไปแปรรูปไปกวน
จ้า
ไปโอ้ไปกินได้ดนได้ขายได้ขายได้ก็ได้น้ำ
แมน จ้า
นี่ครับโอ้สวนเพิ่น
เขาปลูกทุกอย่างยังว่าได้กินหยังเอามาปลูกหมด
สับปะรดสีก็มี โอ
เออ้
คืออยากกินอีหยังก็ปลูกกินเองหมดทุกอย่างได้กินได้ขายน้ำ
แมน แมน
โอ้สุดยอดเลย
ปลูกหมดทุกอย่างหญ้าเนเปียก็ปลูกหญ้าหวานก็ปลูก
ขยันเนาะ ครับ ครับ
อืมอันนี้มะขามป้อมยักษ์ของอินเดียซื้อมาสองต้นปลูกบ่ทันได้เกิดอยู่
เนี่ยครับ โอ้มะขามป้อมยักษ์
มีแต่มะขามป้อมธรรมชาติ
อ๋อ นี่บ่อ๋อไอ้นั่นของนั่น
ของธรรมชาติบ้านเฮา
ธรรมชาติบ้านเฮาไอ้นี่เป็น
อืม อันนี้ของมะขามป้อมยักษ์มันปลูกบ่บ่บ่เกิด
มะขามป้อมยักษ์
มันเกิดอยู่ต้น
มันมันก็ขึ้นอยู่มันก็ติดอยู่ตัวน่ะ
อืม เออเออตัดเอาเลย
อืมครับนี่โอ้อย่างงามเลยครับ เอาละ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วครับคุณแม่อยากถามคุณแม่ถามความรู้สึกคุณแม่แน่ ตั้งแต่มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนี่ย รู้สึกมันดี มีรายได้ดีกว่าเฮ็ดนาซื่อๆบ่ครับ
ก็ดีอยู่จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ดีกว่าเนาะรายได้
ดีมีอยู่มีกินมีได้ใช้ได้กินได้ขายได้เงินซื้อกับข้าวแหน่แต่ส่วนมาก
ครับ ครับอืม
มันสิบ่ได้ซื้อกับข้าวมันสิมีทุกอย่างในสวนเจ้าของ
อ๋อของเฮามีซุอย่างแล้ว
จ้ะ
แทบสิบ่ได้ใช้เงินเลยว่าซั่นเถาะ
จ้ะ
อืมเพราะ
ปลูกผู้ใดนี่ก็บ่ทันฮอดปีก็ได้ขายอาทิตย์ละเทื่อ
อ๋ออาทิตย์ละเทื่อหนึ่ง
กันมีคนสั่งหลายจั่งซี้มันก็บ่ถึงอาทิตย์ก็ต้องเก็บไปให้เขาก่อนจั่งซี้นะ
อืมครับอาทิตย์แต่ละอาทิตย์นี่เฉพาะผู้นี่ได้ประมาณจักร้อยครับ
สองสามร้อยจ้ะ
สองสามร้อยโอ้
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งสองสามร้อย
จ้ะ
เดือนหนึ่ง ก็สี่เทื่อเนาะได้เก็บสี่เทื่อพุ่นน่ะ
จ้ะ
สามสี่เทื่อ
จ้ะ
โอ้ก็ได้หลายร้อยเนาะอย่างอื่นอีกผสมผสานกันไป
พวมได้เก็บปีนี้แหละเพราะว่าผู้พวมปลูกได้ปีเดียวปลูกหว่าง
ครับ อืมครับ
หน้าบ้านเขาหว่างปีที่แล้ว
ครับ เห็นบางคนเพิ่นบ่กล้าเฮ็ดเกษตรผสมผสานเสียดายที่เฮ็ดนาจังซี่เนาะ
<laughs>
คุณแม่คิดจังใดถึงกล้าถึงได้ตัดสินใจเฮ็ดจังซี่ครับ
โอ๊ยเขาได้ฮอดอันอันทุ่งนาโมเดลอิหยังนั่นแต่บ่เอาเพราะว่าเราเฮ็ด
อ๋อ
ไว้จั่งซี้ได้หลายแล้ว
ครับ
เราสิเอาจั่งซั้นอีกมันบ่ไหวแล้วเพราะว่าเราเฮ็ดของไว้หลายเขาสิมารื้อของเราก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ไปเลย
อ๋อ อ๋อ ถ้าเขามาขุดมาหยังให้เราต้องเริ่มต้นใหม่เนาะ
ธรรมชาติ แม่น
ของมันมีงามอยู่แล้วมีครบอยู่แล้ว
ก็เฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้มาตลอด
ครับ อ๋อครับ
แต่บ่แม่นแค่สี่ห้าปีเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วโอ้ครับสุดยอดเลย
จ้ะ อัน อัน โซลาร์เซลล์ก็พ่วมสิลงได้ประมาณ
ครับ อืม
สองปี
ครับ
จ้ะ
อ๋อโอ้ดีๆเนาะ
ก็เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆอยากปลูกหยังอยากกินหยังก็ปลูกจั่งซี้น่ะ
ครับ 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 ครับแม่น
จ้ะ
ได้อยู่ได้กินได้ขายพร้อมมีรายได้ตลอด
แม่นแม่น
อ่าสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับพี่กัดอยู่บ้านหยังเกาะเนี่ย
จ้ะ บ้านนานวลตำบลนานวลหมู่หนึ่ง
บ้านนานวลตำบลนานวลอ๋อ
บ้านนานวลหมู่หนึ่งตำบลนานวล
ครับ
จ้ะ
อำเภอ
อำเภอสนม
สนมจังหวัดสุรินทร์ครับอ่าคุณคุณแม่หลายๆครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ